มองเข้าไปในวิกฤตแล้วจะเจอโอกาส สมคิดระหว่างกูล
ห้องรับแขกสวีท FM ดำเนินรายการโดยอรอุมาเกษตรพืชผล
ที่ต้องเรียนให้คุณผู้ฟังได้ทราบนิดหนึ่งก็คือพี่สมคิดเนี่ยก่อนหน้านี้มาออกรายการกับเรา
ครับ
นะก็เล่าให้ฟังตั้งแต่เป็นเด็กวัดแย่งข้าวหมากิน
อืม
นะคะแล้วก็เติบโตขึ้นมาทำงานประสบความสำเร็จนะคะเงินเดือนเยอะแยะมีเงิน1 ล้านบาทก่อนอายุ25ปีพูดภาษาอังกฤษได้นะคะได้ทำงานบนเครื่องบินได้ไปเที่ยวต่างประเทศแล้วก็มีแฟนระดับเทพี
อืม
เคยตั้งเป้าหมายไว้รอบหนึ่งดูซิดิฉันจำได้ยังกับเป็นเป้าหมายตัวเอง <laughs> ทำสำเร็จแล้วนะคะแล้วก็กลับมาวิบัติอีกรอบหนึ่งก็คือกลับมาล้มเหลวในชีวิตอีกรอบหนึ่ง
ครับ
หลังจากที่ไปขอผู้หญิงแต่งงานแล้วก็ไม่แต่งด้วยเลยอกหัก
ครับ
เสียศูนย์
เสียศูนย์
นะคะแล้วก็กลับมารุ่งโรจน์อีกรอบหนึ่งก่อนใช่ไหมคะก็คือมีงานทำได้ไปเที่ยวต่างประเทศ
ครับ อ่า
นะคะแล้วก็ในขณะเดียวกัน
เป็น CEO ยิ่งใหญ่มาก
เป็น CEO ยิ่งใหญ่กินฟรีนอนโรงแรมฟรีนะคะ
อืม เที่ยวต่างประเทศฟรี
ค่ะแล้วก็ปรากฏว่าครั้งสุดท้ายที่จำได้ก็คือคุณสมคิดมาจับธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของ Entertainment
ครับ
ความบันเทิงในรูปแบบของทอล์กโชว์
ครับ
ปั้นนักพูด
ก็ทำโชว์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลียนแบบลีโดโชว์ซึ่งมันยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
นะ แล้วเป็นยังไง
ฮะก็พอดีช่วงนั้นเนี่ยสองจังหวะบวกกันก็คือหนึ่งในส่วนที่เราทำเนี่ย บางส่วนเนี่ยเป็นไปตามที่เราต้องการคือเรื่องของความยิ่งใหญ่ในเรื่องของฉากแสงสีเสียงอะไรเนี่ยได้ตามที่เราคาดหวังไว้ว่ามันจะยิ่งใหญ่มากแต่ปรากฏว่าเนื้อหาในรูปของทอล์กโชว์เนี่ยมันไม่ได้ตามที่เราคาดหวังไว้
ก็คือตอนนั้นคุณสมคิดทำทอล์กโชว์ชื่อว่าผู้หญิงปฏิวัติ
ใช่ใช่และ
ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งชาติ
ใช่ เป็นศูนย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนั้นแล้วล่ะก็คือใครจัดที่นี่ถือว่าเบอร์หนึ่งของประเทศไทยทีนี้พอเราไปทำแล้วเนี่ยเราก็กะว่าเดี๋ยวพอผู้หญิงปฏิวัติออกไปแล้วดังกระหึ่มแล้วเราก็จะเอาเทป
ค่ะ
VCD อะไรต่ออะไรพวกนี้มาจำหน่ายนะฮะแล้วก็มาเดินสายทอล์กโชว์กันก็ปรากฏว่าคุณภาพในเรื่องของการทอล์กโชว์เนี่ยที่จริงมันได้นะหลายคนก็บอกว่าดีนะแต่ผมเองเนี่ยผมมาตรฐานสูงไงก็คือถ้าไม่ที่สุดเนี่ยจะไม่ออก ของผมเนี่ยต้องประมาณว่าโอ้โหต้องออกไปแล้วต้องประทับใจทุกคนอย่างเงี้ยถึงจะออกผมก็เลยตัดสินใจช่วงนั้นว่า ยังไม่ออกพอยังไม่ออกเนี่ยก็พอดีลงทุนไปเยอะลงทุนไปหลายล้านน่าจะประมาณล้านกว่าบาทเกือบ2 ล้านบาทแล้วก็พอดีช่วงนั้นฟองสบู่แตก
ปี40
ใช่ฟองสบู่แตกก็โอ้โหธุรกิจล้มกันละเนระนาดทีนี้เรามีสินค้าอยู่ในมือหลายตัวตัวใหม่ด้วยตัวเก่าด้วยอะไรด้วยมันขายไม่ได้เลยพอขายไม่ได้เลยปุ๊บลงทุนไปเยอะนะแล้วก็มาผู้หญิงปฏิวัตินี่อีกรอบหนึ่งก็คือเจ๊งไปเยอะพอเจ๊งไปเยอะทีนี้ก็เป็นปัญหามากสินค้าขายไม่ได้เอ๊ะเราจะไปทำยังไงเต็มไปหมดสต็อกไว้เต็มไปหมดขายไม่ได้ขายไม่ได้ก็เจ้าหนี้ก็ทวงหนี้ เจ้าหนี้ก็ตามมาทวงหนี้ทุกวันเพราะ เช้าตื่นขึ้นมา6 โมงเช้าเนี่ยเจ้าหนี้มายืนอยู่หน้าบ้านตะโกนด่า ให้เอาหนี้มาใช้อะไรแต่อะไรแล้วบอกเรายังไม่มีเดี๋ยวมีแล้วจะใช้ให้อะไรแต่อะไรไม่ฟังเสียงด่าอย่างเดียวแล้วด่าโอ้โหอับอายขายหน้าก็ทำยังไงก็ต้องคุยกับแฟนว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราต้องพยายามออกจากบ้านก่อน 6 โมงเช้า
ก่อนเจ้าหนี้มา
ก่อนเจ้าหนี้มาต้องออกจากบ้านแล้วก็เข้าบ้านหลัง 3 ทุ่ม นะถ้าเข้าก่อน
อืม
3 ทุ่มเนี่ยเจ้าหนี้บางคนก็มายืนรออยู่จน 2-3 ทุ่ม
สู้สู้สู้
ถ้าเราเข้ามาเขาก็ด่าเละเทะอะไรแต่อะไรพวกนี้ก็ตอนนั้นก็โอ้โหอับอายขายหน้าแล้วก็สูญเสียความเชื่อมั่นอะไรต่างๆเยอะแยะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราไม่เคยคิดผิดคำพูดใคร
อืม
ใช่ไหมไม่เคยผิดคำพูดใครนัดว่าจะให้อะไรแต่อะไรเราก็ให้แต่นี่พอนัดแล้วมันก็ให้ไม่ได้เพราะเงินมันไม่มีธุรกิจมันทำไม่ได้
อืม แล้วไม่คิดจะไปหยิบยืมเงินใครเหรอ
โอ้โหยืมจนหมดที่ยืมแล้ว
<laughs>
ตอนมาทำผู้หญิงปฏิวัติเนี่ยช่วงนั้นก็โอ้หยิบยืมมาจนหมดแล้วแม้แต่
อ๋อ ขอยืมแล้ว
ผู้แสดงของผู้หญิงปฏิวัติเนี่ยมีน้องแบมจนิสตาลิ่วเฉลิมวงศ์มีคุณหัทยาเกตสังอะไรพวกนี้นะแล้วก็มีทีมงานบันทึกเทปอะไรแต่ละบางส่วนเนี่ยบางคนได้ไปครึ่งเดียวบางคนยังไม่ได้อย่างกับน้องแบมกับ
อ่า อ่า
คุณหัทยาเนี่ยก็ไม่ได้ให้ก็โทรไปบอกว่าโอ้โหช่วงนี้เจ๊งแรงมากก็ขอติดไว้ก่อนเดี๋ยวมีเมื่อไหร่แล้วก็เอาไปให้
อ่า อ๋อ แล้วทุกวันนี้ให้เขาไปหรือยังเนี่ย
ก็น้องแบมให้ไปแล้วแต่คุณเปิ้ลหัทยาเกษสังยังไม่เจอกันเลย
อ่า สงสัยพี่เปิ้ลดอกจะเยอะแล้วล่ะพี่เปิ้ลคอยรับเป็นก้อนเลยแล้วกันนะก้อนใหญ่ๆเลยอืม
เดี๋ยวถ้าเจอเอาไปให้แน่นอนก็คือ
<laughs>
ทั้งหมดเนี่ยค้างอยู่คุณเปิ้ลคนเดียว
อ่า
นะฮะตอนหลังตามเคลียร์หมดแล้วตอนนั้นก็มีความรู้สึกว่าแล้วก็เจ้านายเนี่ยก็ไปขอหยิบขอยืมเงินคนอื่นมาให้กะว่าเดี๋ยวทำผู้หญิงเจ้านายเก่าที่พาต้า
อ่าเจ้านายเก่า อืม
GM ที่พาต้าก็ไปหยิบยืมเงินคนอื่นมาให้กะว่าเดี๋ยวพอผู้หญิงปฏิวัติเสร็จปุ๊บเราเอาสินค้าไปขายเราก็จะเอาไปคืนให้ปรากฏว่าหาเงินมาคืนให้ไม่ได้เพราะเราไม่ได้ขายสินค้าสินค้ามันขายไม่ได้
อืม
เนื่องจากไอ้ฟองสบู่แตก ก็ทำไงดีคนก็เจ้าหนี้ก็มาด่าเจ้านายที่ทำงานเจ้านายก็อับอายขายหน้ามากก็โทรมาหาผมให้สมคิดทำไงดีเนี่ยเขามาด่าพี่
อืม
ที่ทำงานมันทำให้
ตายแล้ว
กระทบการงานชื่อเสียงเครดิตอะไรเขาเต็มไปหมด
อืม
ก็มีความรู้สึกโอ้โหเราไม่เคยทำอะไรที่มันเลวร้ายขนาดนี้มาก่อนเลยแ
เดือดร้อนคนอื่นด้วย
ม้แต่ตัวเราเองเราก็ไม่เคยเสียเครดิตขนาดนี้แล้วก็คนอื่นเนี่ยเราไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนตลอดชีวิตพอมาเดือดร้อนอย่างนี้ก็เอ๊ะทำไงดีคิดกับแฟนเฮ้ยฆ่าตัวตายไหมรับไม่ได้ละ
ฮะ เอางั้นเลยเหรอ
ก็แวบหนึ่งเข้ามาแวบหนึ่งครับ
เดลคาร์เนกี้นี่ไม่ได้แวบเลยเหรอเดลคาร์เนกี้เนี่ย
ช่วงภาวะตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้นึกถึงใครเลยไงมันนึกถึงแต่ความสลดหดหู่ความ อับอายขายหน้าไม่รู้จะไปมองหน้าใครได้แล้วก็เสียงของเจ้าหนี้ที่มันด่ามันก้องอยู่ในหูตลอดเวลาใช่ไหมมันก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราหมดทางออกเราตันเราไม่รู้จะไปทางไหนคุยกับแฟนแวบหนึ่งว่าเฮ้ยฆ่าตัวตายแฟนถามว่าเจ็บไหมวะถ้าไม่เจ็บก็เอา
ฉัน
<laughs> แล้วพอดี
แฟนถามว่าเจ็บไหม
แฟนถามว่าเจ็บไหมทำอย่าให้เจ็บนะถ้าไม่เจ็บเอา
แล้วสรุปเป็นไง
<laughs> ก็พอดีไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็ฟังเทปของคุณทิตินาถ ณ พัทลุง
อ่า
นะฮะทิตินาถ ณ พัทลุงเนี่ยเขาก็เคยล้มมาแล้วแล้วก็เข้าไปปฏิบัติธรรมพอปฏิบัติธรรมเสร็จมีสติกลับมาเขาสู้ต่อและประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่มากเราก็มีความรู้สึกเอ้ยทิตินาถมันยังสู้เลยผู้หญิงแท้ๆเลยเราก็น่าจะสู้ได้นั่นก็คือเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งผมไปหยิบหนังสืออ่านคนเนี่ยพอมีปัญหาก็มักอ่านหนังสือธรรมะผมก็ไปอ่านหนังสือธรรมะไปเจอหนังสือของปราชญ์จีน
อืม อ่า
ปราชญ์จีนเขาบอกอ่ะเฮ้ยถ้าสมมุติว่าเราตัดสินใจจะฆ่าตัวตายเนี่ยนะลองเปลี่ยนวิธีดูนะ
คือ
คือถ้าอยากตายเนี่ยอย่าไปฆ่าตัวตายเปลี่ยนวิธีว่าแทนที่คุณจะฆ่าตัวตายเนี่ยคุณตายด้วยวิธีอื่นได้ไหมเช่นสมมุติว่าคุณไปหางานที่คุณคิดว่ามันยากที่สุดหนักหนาสาหัสที่สุดที่คุณไม่เคยทำเลย
เช่น อืม
นะทำแล้วมันจะให้ผลตอบแทนเยอะมากคุณก็ตัดสินใจเลยทำงานนั้นทั้งวันทั้งคืนทุ่มชีวิตทั้งชีวิตให้มันเลยแล้วก็ทำให้มันตายไปเลยดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ใช้งานฆ่าตัวตายเนี่ยนะอ่า
ใช้งานเพื่อฆ่าตัวตายทำงานเพื่อฆ่าตัวเองตายแต่เขาบอกให้ระวังนะเว้ย
อ่า
ถ้าทำงานจนทำงานเพื่อฆ่าตัวตายเนี่ยถ้าเกิดมันไม่ตายขึ้นมามันจะประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่มากนะเขาบอกอย่างนั้น
เอาแล้วเริ่มเสี่ยงอีกแล้วเริ่มเสี่ยงอีกแล้วเริ่มเสี่ยงอีกแล้ว
เฮ้ยเรามีความรู้สึกเฮ้ยน่าสน
น่าสนน่าสนเหมือนเดิมพันนะเหมือนเดิมพันนะ
วิธีนี้น่าสน เหมือนเดิมพันเพราะไหนๆเราก็จะตายแล้วใช่ไหมในเมื่อคุณจะตายแล้วเนี่ยไปฆ่าตัวตายมันง่ายเกินไปมันดูไม่เข้าท่าไม่มีกึ๋น
อ่า
ปราชญ์จีนก็บอกถ้าคุณมีกึ๋นจริงเนี่ยนะคุณลองไปหางานตัวหนึ่งที่มันยิ่งใหญ่มากแล้วคุณคิดว่ามันยากที่คุณจะทำได้ทำให้มันประสบความสำเร็จทำทุ่มกับมันให้มันเต็มที่เลย ชีวิตทั้งชีวิตเวลาทั้งหมดที่มีทุ่มให้กับมันไปเลยทำจนกว่าเราจะตาย
นี่กำลังคิดว่าอะไรรู้ไหมคะคุณผู้ฟังงานอะไรที่คุณสมคิดจะไปทำให้มันตายไปเลยงานอะไรงานอะไรคะ
ตอนนั้นก็ยังนึกไม่ออกว่าจะทำอะไรเพราะทุกอย่างมันทำไม่ได้หมดนึกออกไหมภาวะ
อ่ามันไม่มีเงินอ่ะเออ
ฟองสบู่แตกเนี่ยคนไม่จ่ายเงินคนเก็บเงินไว้กับตัวเอง
อ่า
ก็ไม่จ่ายเงินผมตอนนั้นผมก็ ความกดดันมันสูงมากก็ขายของที่มีทั้งหมดรถยนต์ผมขายใช้หนี้เจ้าหนี้ที่หนักที่สุดใช้ไปก่อนรถยนต์แฟนขายใช้หนี้เครื่องเพชรเครื่องพลอยแฟนมีเท่าไหร่ขายหมดใช้หนี้สำรวจดูในบ้านมีทรัพย์สมบัติอะไรที่มีค่าขายหมดแล้วเอาไปใช้หนี้เขา
อืมอืม
สุดท้ายก็บ้านก็เอาไปจำนอง
ขายเลยเหรอ อ๋อ
เพื่อใช้หนี้หมดทุกอย่างพอหมดทุกอย่างเราก็มาเก็บของที่เป็นเอกสารดูว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่จะใช้หนี้ได้ไอ้ที่ใช้หนี้ไม่ได้ก็ทิ้งแบบเพราะมันเกะกะรกบ้านปรากฏว่าดูเอกสารไปเจอสคริปต์ทอล์กโชว์อีตอนที่ทำทอล์กโชว์หมอพงศักดิ์ทำทอล์กโชว์หมอสุกมลเนี่ยผมก็มีการเขียนสคริปต์ไว้บ้างเอาสคริปต์หมอพงศักดิ์มารวมบ้างอะไรบ้างมารวมกันแล้วเนี่ยอ่านเฮ้ยมันสนุกมากเลยอ่ะอ่านแล้วนั่งหัวเราะสนุกมากเอ้ยทั้งที่เราลืมไปแล้วเฮ้ยเรากำลังเศร้านะเรากำลังคิดฆ่าตัวตายนะเรากำลังสาหัสมากกับเจ้าหนี้นะแต่พออ่านไอ้หนังสืออันนี้แล้วเนี่ย
สบายอืม
สคริปต์ทอล์กโชว์แล้วเฮ้ยมันสนุกอ่ะเอาทำให้เราหัวเราะได้ เราคิดเลยเดลคาร์เนกี้เคยบอกว่าเขาบอก
เอามาแล้วเดลคาร์เนกี้มาแล้วครับมาแล้วครับ
เดลคาร์เนกี้มาแล้วปิ๊งขึ้นมาบนหัวเลยก็คือเดลคาร์เนกี้เขาบอกว่าให้เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสเขาบอกว่าปัญหาของคนคนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสของคนคนหนึ่งก็ได้เช่นยกตัวอย่างเช่นเรากำลังขับรถมาเนี่ยนะกำลังจะรีบไปทำงานกำลังจะรีบไปธุระไปประชุมอะไรเนี่ยรถเกิดเสียมันเป็นวิกฤตสำหรับเราเป็นปัญหาสำหรับเราเราโอ้โหกำลังจะรีบแม่งเสือกเสีย
อ่า อืม ค่ะ อืม
กลุ้มมากขณะที่ไอ้คนข้าง ยืนข้างๆมาเดินเข้ามาถามพี่เป็นไรรถเสียโอ้โหดีเลยพี่เข็นเข้ามาเลยนี่อู่ผมอยู่ตรงนี้เข็นเข้าอู่ไปเลยเพราะฉะนั้น
เป็นโอกาสเขา
วิกฤตของเราปัญหาของเราเนี่ยเป็นโอกาสของไอ้เจ้าคนที่เปิดอู่ตรงนั้น เดลคาร์เนกี้เขาบอกเพราะฉะนั้นเวลาเจอวิกฤตเจอปัญหาเนี่ย
อืม
ให้มองเข้าไปในวิกฤตให้มองเข้าไปในปัญหามองนานๆเนี่ยแล้วคุณจะเห็นโอกาสในวิกฤตนั้น
อ้าว
คุณจะเห็นวิธีการหาเงินในปัญหานั้น
กำลังคิดว่ามองเข้าไปในวิกฤตแล้วคุณจะเห็นโอกาสแล้วคุณสมคิดกำลังเจอวิกฤตนะคะ
จะเจอโอกาส ฮะ
วิกฤตชีวิตลูกหนี้เจ้าหนี้ไม่ใช่ลูกหนี้เจ้าหนี้เยอะมากโอกาสมันจะอยู่ตรงไหนเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกับคุณสมคิดละวางกูลค่ะ
ฮะ
กลับเข้าสู่ห้องรับแขกสวิต FM ค่ะเรายังติดใจคำพูดคุณสมคิดละวางกูลอยู่นะคุณผู้ฟังคุณสมคิดบอกว่ามองเข้าไปในวิกฤตแล้วคุณจะเจอโอกาสวิกฤตคุณสนของคุณสมคิดไม่ใช่คุณสนธินะคุณสมคิดนะ <laughs> วิกฤตของคุณสมคิดตอนนี้ก็คือหนี้สินยังมีอยู่ถึงจะใช้หนี้เข้าไปแล้วแต่แทบจะสิ้นเนื้อประดาตัว
ฮะ ครับ ฮะ
รถเลิศไม่มีเพชรเพิดไม่มีบ้านก็จำนอง
หมดตัวแล้วหมดตัว ครับ
แล้วโอกาสมันอยู่ตรงไหน
ก็โอกาสเขาบอกให้มองเข้าไปในวิกฤตมันจะเจอโอกาสทีนี้เราก็มองไปวิกฤตว่าเอ๊ะตอนนี้มันมีวิกฤตอะไรมันเป็นวิกฤตเศรษฐกิจคนไม่กล้าใช้เงินเพราะเงินมันหายากแล้วคนกำลังกลุ้มมากกำลังปวดหัวกำลังเครียดมากแล้ว
อืม เครียด เหมือนตอนนี้เลย
เหมือนตอนนี้เลยเหมือนตอนนี้เราก็มานั่งมองว่าเอ๊ะคนมันกำลังเครียดทำยังไงมันจะหายเครียดอ้าวนึกได้เอ้ยเมื่อกี้เราอ่านสคริปต์ทอล์กโชว์อยู่อะ
อืม อืม
ใช่ไหมเรายังหัวเราะได้เลยยังหายเครียดได้เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยไอ้สคริปต์ทอล์กโชว์เนี่ยเอาไปทำเป็นหนังสือตลกขาย ทำเป็นหนังสือคลายเครียดขายมันน่าจะขายได้แล้วขายดีด้วยเอาเลยปิ๊งไอเดียเสร็จตัดสินใจเลยเอาสคริปต์เนี่ยไปทำเป็นหนังสือขาย
อืม อืม
ก็เอาไปตะเวนขายให้กับไอ้สำนักพิมพ์ต่างๆตั้งแต่เช้ายันเย็นเดินไปเรื่อยเดินไปหาสำนักพิมพ์ไปขายไปทุกที่เป็นสิบที่ทุกคนก็ส่ายหัวบอกไม่เอาว่าคุณสมคิดไม่น่าจะขายได้ไม่เอาคุณสมคิดไม่ชอบไม่เอาว่าคุณสมคิด
สำเร็จไหม
ไม่ตรงกับธีมของบริษัทไม่ตรงกับแนวของบริษัทไปที่ไหนที่ไหนก็ปฏิเสธแล้วช่วงนั้นเนี่ยเงินเราก็ไม่มี
อืม ท้อไหม
โอ้โหท้อมากแต่เดลคาร์เนกี้เขาบอกท้อได้แต่อย่าถอยคือคุณท้อได้คุณนั่งร้องไห้ได้คุณเสียใจได้คุณรู้สึกแย่กับชีวิตได้คุณรู้สึกยังไงคุณทำได้หมดเลยแต่ห้ามหยุด
อ่า ก็คือยังคงไปหาสำนักพิมพ์เรื่อยๆ
ก็ยังคงไปหาทุกวันเนี่ยก็รวมเงินกันกับแฟนว่ามีเท่าไหร่เอามี6บาทผมก็เอาไปพอมีเงิน6บาทเนี่ยก็ต้องมานั่งคิดกันว่าใครจำเป็นต้องใช้เงิน6บาทนี้
โอ โห
ใช่ไหมฮะถ้าสมมติว่าแฟนต้องใช้เอาแฟนเอาไปผมก็นอนอยู่บ้านแต่ถ้าผมจำเป็นต้องใช้ผมก็เอาไปแฟนก็อยู่บ้านทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าใครออกไปทำงานถ้าผมออกไปทำงานแฟนเขาก็ต้องให้ผมรวมมาได้12บาทคุณเอาไป12บาทรวมได้15บาทคุณเอาไป15บาทอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็ไปทีนี้เนี่ยผมมีเงิน6บาทผมก็กำ ไปหา
สำนักพิมพ์
สำนักพิมพ์ทั้งที่เรารู้นะไปเพื่อจะไปฟังเขาปฏิเสธเราก็ไปเดลคาร์เนกี้บอกว่าตราบใดที่คุณยังมีลมหายใจอยู่คุณยังมีความหวังคุณยังมีโอกาสประสบความสำเร็จถ้าคุณจะยอมแพ้ก็ต่อเมื่อคุณหมดลมหายใจ โอเคตรงนั้นคุณแพ้แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดที่คุณยังมีลมหายใจคุณมีความหวังแม้แต่จะน้อยแค่ไหนก็ยังมีความหวังผมก็เชื่อเดลคาร์เนกี้นะก็ไปทุกวันเขาบอกว่าคนเนี่ยมันไม่มีหรอกใน100คนเนี่ยมันจะปฏิเสธเราสักร้อยทั้ง100คนเนี่ยใน 100คนเนี่ยมันอาจจะมีคนหนึ่งที่ยอมรับเราแล้วนั่นคือโอกาสที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นทุกวันที่ผมเดินไปเนี่ยก็เพื่อจะให้มันครบ100เพื่อจะหาคนคนเดียว
อืม อืม หนึ่งโอกาสอืม
หนึ่งโอกาสที่มันจะบอกว่าโอเคผมรับงานของคุณสมคิดแล้วก็เราก็จะ ถึงเวลาที่ประสบความสำเร็จแต่โอ้โหยิ่งเดินยิ่งท้อยิ่งเดินยิ่งท้อมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยผมนัดสำนักพิมพ์ไว้เขานัดบอกเอาคุณสมคิดเข้ามาเลยกี่โมงดีครับกี่โมงเราก็ดีใจพอเขานัดเราเขาบอก10 โมงแล้วกัน10 โมง10 โมงผมก็ไปเลยไปนั่งรอพอไปนั่งรอเลขาบอกว่าติดประชุมเขาประชุมอยู่
อืม
ผมก็รอจนเที่ยงพอเที่ยงปุ๊บเขาออกมาจากห้องประชุมเราก็ดีใจใหญ่เลย
จะได้คุย
จะเข้าไปคุยทางนู้นเขาบอกว่าเลขาบอกว่าเจ้านายจะต้องรีบไปกินข้าวเพราะว่าเดี๋ยวบ่ายมีประชุมต่อไอ้เราก็นั่งอยู่นั่งรออยู่ตัดสินใจเอ๊ะจะไปกินข้าวดีไหมไม่ไปดีกว่าเพราะถ้าเราไปกินข้าวเนี่ยเกิดเขากลับมาเร็วเราไม่มีโอกาสได้คุยเราเสียโอกาสใช่ไหมเฮ้ยนั่งรอดีกว่าเขาอาจจะกินข้าวสัก20
ใช่
นาทีกลับมาเรามีเวลา40นาทีที่ได้คุยก่อนที่เขาจะเข้าห้องประชุมต่อี
ได้คุยอืมมองโลกในแง่ด
นะเราก็นั่งรออยู่ปรากฏพอเขามาถึงปุ๊บเกือบบ่ายโมงเขาเข้าห้องประชุมต่อเลย
เอา
เราก็ไม่เป็นไรรอได้รอจนกระทั่ง บ่าย 3 โมงบ่าย 3 โมงเกือบ 4 โมงละเขาออกมาจากห้องประชุมพอออกมาจากห้องประชุมเขาเจอผมเขาตกใจเขาถามเอ้ายังคอยเหรอ
เอา
บอกคอยครับผมคอยอยู่เนี่ยอยากให้ดูหน่อยพอเขาก็หันมาปุ๊บไหนขอดูหน่อยเราก็ส่งสคริปต์ให้ดู2
คนเรา
เล่มเขาดูเสร็จเขาบอกเฮ้ยนี่ไม่ใช่ทางของบริษัทเราเราไม่เอาหรอก โอ้โห
เซ็งเลยคุณสมคิดวัยรุ่นเซ็งเลย
เข่าอ่อนเลยเขาบอกถ้ามึงไม่เอาเนี่ยมึงบอกกูตั้งแต่แรกตั้งแต่10 โมงว่าไม่เอานี่กูรอตั้งแต่10 โมงยัน4 โมงเย็นข้าวกลางวันก็ไม่ได้กินผมเดินออกมาคอตกออกมาแฟนผมนั่งรออยู่พอเห็นผมเดินคอตกมาน้ำตาร่วงเลยน้ำตาร่วงรู้เลยว่าเราถูกปฏิเสธมาอีกแล้วผมก็สงสารมากเลยหลังจากนั้นผมบอกคุณไม่ต้องไปผมไปคนเดียวผมก็เดินไปเที่ยวไปคุยกับผู้คนเนี่ยจนกระทั่งครั้งสุดท้ายเนี่ยนัดคุยกับคุณณรงค์ศักดิ์เจ้าของดอกหญ้า
อืม อื
นัดคุยกับคุณณรงค์ศักดิ์คุณไปถึงก็บอกเฮ้ยคุณณรงค์ศักดิ์ผมตอนนี้กำลังแย่มากเลยชีวิตหายนะล้มเหลวหมดตัวไม่มีอะไรเลยตอนนี้ ทุกอย่างขายใช้หนี้หมดเลยแล้วหนี้สินก็ยังไม่หมดเจ้าหนี้ก็ตามทวงทุกวันเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงเคยคิดฆ่าตัวตายมาแล้วนะอยากให้คุณณรงค์ศักดิ์ช่วยหน่อยคุณณรงค์ศักดิ์ก็บอกไหนเอามาดูดิก็เอาสคริปต์ไปดูคุณคิดว่าจะขายได้เท่าไหร่เนี่ยหนังสือ2เล่มเนี่ยคุณคิดว่าจะขายเล่มละกี่ปกละกี่เล่ม
อืม เขาถามคุณสมคิด
เขาถามผมคุณมั่นใจแค่ไหนเขาถามคุณมั่นใจแค่ไหนว่าหนังสือคุณจะขายได้ใช่ไหมเขาถามว่าคุณมั่นใจแค่ไหนว่าหนังสือคุณจะขายได้และคุณคิดว่าจะขายปกละเท่าไหร่
ค่ะ
ผมบอกโอ้ผมมั่นใจมากว่าหนังสือผมขายได้เพราะผมเป็นนักอ่าน
อ่า
ผมเป็นนักอ่านผมอ่านแล้วนะมันดีกว่าหนังสือในท้องตลาดผมเชื่อว่ามันจะขายได้และได้อย่างน้อยปกหนึ่งเนี่ยประมาณ 20,000 เล่มมินิมัมเลยน้อยที่สุดเนี่ยมันจะต้องได้ 20,000 เล่มคุณณรงค์ศักดิ์หัวเราะฟันแทบหลุดเลย
เห็นด้วย
ฮะคุณณรงค์ศักดิ์บอกคุณสมคิดผมจะบอกอะไรคุณให้
อ่า
คุณเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องหนังสือคุณไม่ได้อยู่ในวงการหนังสือหนังสือปัจจุบันเนี้ยหมายถึงในช่วงนั้นนะปัจจุบันเนี้ยถ้าสมมติปีหนึ่งคุณขายได้ 3,000 เล่มเนี่ยจะต้องเลี้ยงโต๊ะจีนแล้วถือว่าประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่มาก
คือคนไม่ค่อยซื้อหนังสือกันในยุคนั้น
นี่ คนไม่ค่อยอ่านหนังสือคนไทยอ่านหนังสือปีละ8 บรรทัดไง
เฉลี่ย
คุณณรงค์ศักดิ์ก็บอกโอ้โหแล้วคุณมาบอกคุณจะขาย 20,000 เล่มคุณจะ
หัวเราะเลย
ไปคุยกับใครฟังนะก็หาว่าคุณบ้าคุณณรงค์ศักดิ์หัวเราะผมให้เอ๊ะจะทำยังไงดีเฮ้ยคุณณรงค์ศักดิ์ช่วยผมหน่อยผมเนี่ยไม่มีทางไปแล้วผมตันเนี่ยผมไม่รู้จะทำไงคุณช่วยผมหน่อยช่วยให้ผมฟื้นหน่อยคุณณรงค์ศักดิ์ก็บอกเอาอย่างนี้แล้วกันคุณสมคิดผมเนี่ยสงสารคุณผมอยากจะช่วยคุณเอาอย่างนี้ผมซื้อ2เล่มเนี่ย2ปกเนี่ยปกละ10,000
อ่า ซื้อลิขสิทธิ์เลยขอเป็นของเขาเลย
ซื้อลิขสิทธิ์เลยซื้อขาดไปเลยปกละ10,000 บาทโอ้โหพวกกี้ลองคิดดูตอนนั้นเนี่ยเรามีเงิน6
อืม
บาท นั่งรถเมล์มาแล้ว3 บาทเหลืออีก3 บาทในกำมือโอ้โหแล้วคุณณรงค์ศักดิ์บอกว่าเฮ้ยคุณสมคิดเอาไปปกละ10,000
อ่า
บาท2เล่ม2ปก 20,000 บาทโอ้โหมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน
เอาไหม เอาไหมเอาไหม
ผมบอกคุณณรงค์ศักดิ์เลยเฮ้ยคุณณรงค์ศักดิ์ครับขอบคุณมากไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอา
ทำไมไม่เอาอ่ะ
ก็ผมเชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ยมันจะต้องขาย 20,000 เล่ม 20,000 เล่มสมมุติว่าเราได้เล่มละ20 บาทค่าลิขสิทธิ์นะ
อ่า โอ้
20,000 200,000 400,000 เล่มละ 400,000 นะ
อืม
เล่มละ 400,000 เพราะนั้น2เล่มก็ 800,000 บาท
เรื่องอะไรจะมารับ20,000
ถ้าคุณรับ 20,000 คุณก็ไม่ได้ 800,000 บาท
อ่า
แต่ถ้าคุณไม่รับ 20,000 คุณมีสิทธิ์ได้ 800,000 บาทแต่นั้น800,000 บาทนั้นมันในอากาศนะไม่รู้จะได้หรือไม่ได้มันเป็นความเชื่อมั่นในตัวเราเท่านั้นเองว่าเราน่าจะได้ใช่ไหมเราก็บอกคุณณรงค์ศักดิ์บอกเฮ้ยไม่เอาคุณณรงค์ศักดิ์เพราะผมเชื่อว่ามันจะขายได้มากกว่านั้นคุณณรงค์ศักดิ์ก็ปวดหัวคุณณรงค์ศักดิ์ก็ปวดหัวเฮ้ยกูเบื่อมึงเหลือเกินไอ้หาพูดยังไงก็ไม่รู้เรื่องอุตส่าห์จะช่วยแล้วก็ไม่เอาอะไรยังไง
มันยังไม่รู้ว่าจะได้ไหม อ่า
ผมก็บอกอ่ะเฮ้ยคุณณรงค์ศักดิ์มีวิธีอื่นอีกไหมที่คุณจะช่วยผมได้นอกจากซื้อผมเล่มละ10,000คุณณรงค์ศักดิ์ก็บอกเฮ้ยมีวิธีเดียวที่จะช่วยคุณได้ก็คือคุณผลิตเองไหมล่ะคุณเอาไปพิมพ์เองนั่นเองแต่ผมจะจัดจำหน่ายให้ผมจะจัดจำหน่ายให้บอกโอ้โหดีมากเลยคุณณรงค์ศักดิ์อยากทำแต่ปัญหาของผมก็คือผมไม่มีตังค์สักบาทเลยผมจะเอาที่ไหนไปจ่ายค่ากระดาษเอาที่ไหนไปจ่ายค่าพิมพ์เพราะว่าไป
อ่า อ่า
มือใหม่อ่ะ มือใหม่เข้าไปในวงการนะเวลาเราไปพิมพ์ก็ต้องจ่ายเงินสดเวลาซื้อกระดาษเราก็ต้องจ่ายเงินสดผมจะเอาเงินที่ไหนไปจ่าย
อืม แล้วคุณณรงค์ศักดิ์ทำยังไงอีกแล้วครับ
คุณ ณรงค์ศักดิ์ก็บอกคุณมั่นใจไหมแล้วว่าขายได้เฮ้ยมั่นใจถ้ามั่นใจว่าขายได้เอางี้เดี๋ยวผมเครดิตค่ากระดาษให้
อ๋อ
ผมเครดิตค่าพิมพ์ให้เพราะว่าดอกหญ้าเขาใหญ่มากตอนนั้นเครดิตเขาดีเขาเครดิตได้3
อ่าอ่า
เดือน ผมบอกโอ้โห
โชคดี
เอาคุณณรงค์ศักดิ์เอาเขาบอกแต่ว่ามีข้อแม้ว่าเมื่อคุณพิมพ์เสร็จแล้วคุณมาขายให้ดอกหญ้าเท่านั้นนะขายในร้านดอกหญ้าห้ามไปขายที่อื่นนะเพื่อว่าเวลาผมขายได้เงินผมจะได้หักเอาหนี้สินผมออกก่อนแล้วเหลือกำไรค่อยคืนผมคิด
อ่า ได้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 ยินดี
บอกเอาเลยได้ยินดีมากคุณณรงค์ศักดิ์คุณณรงค์ศักดิ์ถามแล้วคุณจะพิมพ์สักเท่าไหร่ครั้งแรกเนี่ยคุณจะพิมพ์สักเท่าไหร่ผมบอกเฮ้ย20,000มันมากกว่าใช่ไหมโอ้ยมาก
20,000
20,000มันเยอะเกินไปอ้าวถ้าอย่างนั้นขอสักเล่มละ10,000ก็แล้วกัน
ก็ยังเยอะนะก็ยังเยอะนะ
คุณณรงค์ศักดิ์ปวดหัวกูบอกว่าขายปีละ 3,000 ก็เยอะแล้วนี่มึงยังจะพิมพ์ปีละหมื่นทำไมมึงดื้ออย่างนี้ว่าแม่งพูดไม่รู้เรื่องอะไรประมาณอย่างเงี้ยเขาก็เซ็งกับผมนะเขาก็เบื่อกับผม
เออ เออ เออเออ แล้วเขาพิมพ์ให้เท่าไหร่ครับ
ผลที่สุดเขาก็ โทรหาพี่สาวเขานะบอกว่าให้ช่วยการันตีให้คุณสมคิดหน่อยช่วยไปพิมพ์หนังสือให้หน่อยผมก็พิมพ์ปกละหมื่น
เอาอีกแล้วครับ
2 ปก
นี่ท่านผู้ฟังลองลุ้นดูนะคะขนาดคนที่เขาเป็นเจ้าพ่อวงการหนังสือนะคะเจ้าของดอกหญ้าบอกเลยว่าทั้งปีขายได้แค่ 3,000 เล่มนี่ก็หรูแล้วเก่งมากแล้วในช่วงยุคเศรษฐกิจแบบนั้นปี 40 คุณสมคิดบอกผมยืนยันปกละหมื่น
ครับ
คิดดูสิคะว่าคนเรามันล้มมันจะล้มนานแค่ไหนกว่ามันจะลุกนะ